ขนมหวานกับเครื่องดื่มมาแล้วจ้า เสียงหวานคุ้นเคย สดใส ดังไปทั่วทั้งร้าน หญิงสาววัย ยี่สิบเก้า ปี ที่หน้าตาดูเหมือนวัยรุ่นตอนต้น เดินเข้ามาพร้อมถาดในมือ รอยยิ้มที่ยังเปื้อนใบหน้า ดูน่ามองและมีเสน่ห์กับคนที่พบเห็น กระทั่งทำให้ร้านของเธอมีคนเข้ามาทานขนมและเครื่องดื่มแทบไม่ขาดสาย นอกจากเจ้าของร้านที่อัธยาศัยดี ขนมกับเครื่องดื่มก็ยังมีรสชาติอร่อยไม่แพ้กัน ขนมหวานเป็นชื่อของเธอ แต่ก็เธอไม่ค่อยชอบชื่อนี้เท่าไหร่นัก เพราะดูหวานเกินไปสำหรับเธอเอง แต่มารดาของเธอบอกว่า ตอนท้องเธอ มารดาชอบขนมหวานมาก ทานแล้วทานอีกไม่ยอมอิ่ม พอเธอคลอดจึงตั้งชื่อให้ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดี ตอนนี้เธอมีร้านขนมและเครื่องดื่มเป็นของตัวเอง ทำให้ชื่อของเธอกับชื่อของร้านเข้ากันได้ดี ร้านเธอตั้งอยู่ในซอยเข้ามานิดนึง ติดริมน้ำและสวน บรรยากาศค่อนข้างดี ที่จอดรถสะดวก เหมาะสำหรับนั่งเล่นพักผ่อน ขนมหวานเรียนจบคณะคหกรรมศาสตร์ และไปศึกษาการทำขนมหวาน เครื่องดื่มเพิ่มเติม ก่อนจะมาเปิดร้านอาหาร ปกติเธอก็สนใจในเรื่องนี้อยู่แล้ว ร้านอาหารของเธอมีทั้งขนมสมัยใหม่ และขนมไทยหายาก เพราะคุณยายและคุณแม่ของเธอมีสูตรขนมไทยหลายอย่าง ทำให้ร้านของเธอขายดี และเป็นที่รู้จักของคนละแวกนั้น นอกจากนี้เทคโนโลยีก็ช่วยให้ลูกค้ารู้จักร้านของเธอมากขึ้นเช่นกัน แต่ด้วยรอยยิ้มและอัธยาศัยของขนมหวาน ก็สามารถดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาที่ร้านได้เยอะพอสมควร ทั้งมาทานและชอบเจ้าของร้านเป็นการส่วนตัว แต่ขนมหวานไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษ เธอพูดคุยกับทุกคนเหมือนเช่นลูกค้าทั่วไป ขนมหวานเป็นหญิงสาวตัวเล็กไม่สูงมาก ผมสั้น ผิวขาว อ่อนหวาน หน้าตาค่อนข้างดี มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามและเพศเดียวกัน เธอเป็นอะไรของเธอยายหวาน ยิ้มไม่หยุดเลยนะ เสียงปีใหม่ทักขึ้น ทำให้ขนมหวานต้องหัวเราะออกมา คำพูดนี้ปีใหม่พูดกับเธอบ่อย เธอเคยชินซะแล้ว อะไรเล่ายายใหม่ ฉันก็ยิ้มของฉันแบบนี้อยู่ตลอดแล้วไหม แต่วันนี้เธอยิ้มแปลก เธอไม่สบายปะเนี่ย บ้า ฉันสบายดี เนี่ยขนมกับเครื่องดื่มของเธอจัดการซะ เธอแน่ใจนะ ปีใหม่ถามอย่างไม่แน่ใจ ขนมหวานจึงนั่งลงบนเก้าอี้ที่ว่างอยู่และหรี่ตาลงสบตาเพื่อนรัก ทำท่าทางทะเล้น ทำให้ปีใหม่ใช้มือฟาดเธอเบาๆด้วยความหมั่นไส้ โอ๊ย เธอเนี่ย ฉันแค่ล้อเล่นเอง ว่าแต่ทำไมฉันผิดปกติตรงไหนหรอ หรือว่าฉันน่ารักเกินไปอ่ะ หลงตัวเองสิไม่ว่า โอ๊ย ก็เธอเพื่อนฉันนี่ ฉันก็ล้อเล่นไหมล่ะ ว่าแต่ทำไมเธอมาคนเดียว นิชาไม่มาด้วยอ่ะ นิชาเขาจะมานั่นแหละ แต่ว่าแฟนเขาน่ะ กลับจากต่างประเทศ ก็เลยทำให้ไม่ได้มาน่ะ น่าอิจฉาคนมีแฟนจังเนาะ คนมีคู่ไม่รู้หรอกว่าคนโสดหงอยน่ะ ขนมหวานทำหน้าเศร้าเมื่อพูดจบ เธอเศร้าจริงปะเนี่ย ฉันเห็นมีคนตามจีบเธอตั้งเยอะแยะ ไม่เห็นเธอจะสนใจเลย ฉันไม่ได้ไม่สนใจ แต่ฉันไม่ถูกใจน่ะ อีกอย่าง ฉันอยากทำร้านทำงานก่อน เธอก็แบบนี้แหละ หวงความโสด เหรอ ไม่คนไม่หวง ฉันเห็นมีคนมาขายขนมจีบเธอตั้งเยอะแยะ เธอก็ไม่เห็นสนใจเหมือนกันว่าแต่ฉันน่ะ ฉันว่าและเธอต้องมาถึงฉันจนได้ ปีใหม่พูดจบ ทั้งสองก็หัวเราะออกมาพร้อมกัน กิ้งกิ้ง เสียงกระดิ่งที่แขวนไว้ด้านหน้าประตูดังขึ้น เพื่อบอกให้รู้เมื่อมีคนเปิดประตูเข้าออก ทั้งปีใหม่และขนมหวานหันไปพร้อมกัน หญิงสาวรูปร่างสูงค่อนข้างขาว ผมที่ยาวถูกมัดไว้ด้านหลังแบบง่ายๆ ทำให้มองเห็นโครงหน้าเรียวได้ชัดมากขึ้น จมูกที่โด่งรับกับริมฝีปากบาง ดวงตากลมโตคมเข้ม ทุกอย่างดูน่ามอง สะกดคนพบเห็นได้ไม่ยาก เสื้อยืดสีขาวกับกางเกงยีนสีดำแบบง่ายๆ แต่ก็ทำให้ดูรูปร่างสูงขึ้น ใครน่ะ ไม่เคยเห็นเลยหวาน ฉันจะไปรู้หรือไง ฉันก็อยู่พร้อมเธอนี่แหละ ฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ดูน่ารักอ่ะ เท่ หลัวมากเลยนะเธอ ฉันสั่นเลยแหละ อืม งืออะไรของเธอล่ะ สั้นๆแค่เนี้ย เธอก็ไปรับลูกค้าสิเยหวาน เธอชอบแบบนี้ใช่ไหมล่ะ งั้นเธอก็ไปรับสิ เดี๋ยวฉันรับออเดอร์ของเธอนะ พูดจบขนมหวานก็เดินออกไปดื้อๆ เฮ้ย ฉันลูกค้านะเนี่ยยายหวาน โอ้ย ปีใหม่บ่นพลางลุกขึ้นอย่างจำใจ ถึงแม้เธอจะบอกว่าชอบ แต่เธอก็ไม่ได้ชอบผู้หญิง เธอแค่ชอบมองเพียงเท่านั้น รับอะไรดีคะ นี่ค่ะเมนู ปีใหม่ส่งแผ่นเมนูอาหารให้กับหญิงสาวมาใหม่ เขานั่งบริเวณหน้าเคาน์เตอร์ ทั้งที่ยังมีที่นั่งว่างอีกมากมาย ปกติคนส่วนใหญ่ชอบนั่งด้านนอกที่มีริมน้ำ และอีกฝั่งหนึ่งของร้านถ้าคนที่ชอบแอร์ ขนมที่สั่งตามนี้เลยเหรอคะ หญิงสาวถาม พร้อมมองสบตาปีใหม่ คือขนม ขนมเลือกด้านโน้นได้เลยค่ะ ปีใหม่ชี้ไปทางด้านตู้ขนม และอีกฝั่งที่เป็นขนมไทย พอดีเบียร์ชอบขนมไทยน่ะ คุณพอจะแนะนำได้ไหม ว่ามีอะไรที่อร่อยบ้าง ทำไมถามมากจริงนะ แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย ปีใหม่คิดในใจก่อนจะยิ้มออกมาแห้งๆ อร่อยทุกอย่างค่ะ คุณเลือกได้เลยค่ะ เธอตอบด้วยความมั่นใจ ทั้งที่รู้ว่าไม่ได้ตอบตรงคำถาม อย่างที่คนต้องการถาม คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ เจ้าของร้านอยู่โน่นแน่ กำลังเตรียมรับออเดอร์อยู่นะคะ ฟองเบียร์มองไปอย่างทิศทางที่ปีใหม่พูดถึง เขาเห็นหญิงสาวผมสั้น แต่ใบหน้าไม่ชัดนัก ที่เธอกำลังวุ่นวายกับอะไรบางอย่างตรงหน้า เขาจึงไม่ได้พูดอะไร ถ้าอย่างนั้นขอเป็นคาปูชิโน่ร้อนแก้วหนึ่งกับขนมไทยพวกนั้นอย่างละนิด แต่ขอแบบทุกชนิดได้ไหมคะ ทุกชนิดเลยเหรอคะ ปีใหม่ถามเพื่อความแน่ใจ เพราะขนมที่มีอยู่มีหลายอย่างมาก ใช่ค่ะ ตามที่สั่งเลย ฟองเบียร์ยิ้มให้เมื่อเห็นคนรับออเดอร์ไม่แน่ใจ คนอะไรยิ้มน่ารักชะมัดเลย คุณว่าอะไรนะคะ อ๋อ เปล่าค่ะ ฉันว่าที่นี่มีแต่ขนมน่ารักนะคะ น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ดูโน่นสิคะ เนี่ย ใช่ค่ะ มีแต่ขนมน่ารัก แล้วก็อร่อยมากด้วย คุณเคยมาที่นี่เหรอคะ ปีใหม่ถามเมื่อรู้สึกแปลกใจ เพราะขนมหวานบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อน เปล่าหรอกค่ะ คุณแม่ให้คนมาซื้อน่ะ บ่อยมากด้วย งั้นคุณรอสักครู่นะคะ ฟองเบียร์พยักหน้าให้ และหยิบมือถือขึ้นมาดู ค่าเวลาระหว่างรอที่สั่ง ปีใหม่เองก็เดินไปหาขนมหวานและส่งออเดอร์ให้เธอ อ้าว สั่งอย่างเดียวเองเหรอยายใหม่ เห็นคุยกันตั้งนานแน่ หรือเขาขอเบอร์โทรของเธอฮะ บ้าสิ เขาไม่ได้สนใจฉันหรอก และอย่างเดียวอะไรน่ะ เขาสั่งขนมไทยทุกอย่างเลยนะเธอ อย่างละสองชิ้น อืม ทุกอย่างเลยเหรอ ใช่ เขาบอกว่าเขาชอบขนมไทยร้านเธอน่ะ เขาเคยมากินเหรอ ฉันไม่เคยเห็นเขาเลยนะ ไม่คุ้นหน้าเลยอ่ะ เขาไม่เคยมาหรอก แต่ว่ามีคนมาซื้อให้นะจ๊ะ หรอ ขนมหวานตอบสั้นๆ และเหลือบมองคนที่นั่งอยู่ด้วยความแปลกใจ นี่เธอจะตอบแค่นี้เลยเหรอยายหวาน วันนี้เธอตอบสั้นมากเลยนะ ฉันงงกับเธอ ตอบแบบไม่มีส่วนขยายน่ะ จ้า คุณครูบ่นฉันจังเลยนะ ขนมหวานส่ายหน้าและทำเครื่องดื่มตามที่สั่ง ขนมเนี่ยหยิบเลยไหม ฉันทำไม่ถูกนะเนี่ย หยิบเลย อย่างละห้าชิ้น อย่างละห้าชิ้นเลยละกัน เขาคงชอบมากน่ะ ฮะ อะไรนะ อย่างละห้าชิ้น เธอจะบ้าเหรอ เขาจะทานหมดไหมเนี่ย ก็เธอบอกว่าเขาชอบไง เอาเถอะน่า วันนี้คนน้อยใหม่นะ ช่วยฉันหน่อย ขนมหวานทำท่าทางออดอ้อนเพื่อน ก็ได้ก็ได้ แต่ถ้าถูกลูกค้าว่าขึ้นมานะ ฉันไม่รับผิดชอบนะเธอ ถ้าเขาว่าเธอ ฉันจัดการเอง และจะใส่อะไรเนี่ยห้าชิ้นจานเล็กไปไหมเยหวาน ถาดนั่นไง ใส่ไปเลย ใส่ให้เต็มถาดเลย โอ๊ย ฉันละสงสารเขา จะทานหมดไหมเนี่ย สงสารเพื่อนเธอก่อนไหม ขนมหวานอดขำเพื่อนไม่ได้ ที่ปีใหม่หยิบขนมไปด้วย บ่นไปด้วย เครื่องดื่มค่ะ และเดี๋ยวรอขนมแป๊บนะคะ ปีใหม่วางเครื่องดื่ม และรีบไปหยิบถาดขนมมาวางให้ฟองเบียร์ ฟองเบียร์อึ้งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้าถาม ขนมทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้เลยล่ะค่ะ ปีใหม่ฝืนยิ้มให้ เมื่อเห็นอีกคนทำตาโต ขนมหวานซึ่งมองดูอยู่ พอเห็นท่าทางของคนทั้งสอง เธอก็อดหัวเราะไม่ได้ <laughs> จะมาขายขนมจีบเจ้าของร้านก็ต้องเจอแบบนี้แหละ ขนมหวานพูดกับตัวเองเบาๆ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทานไม่หมดก็ค่อยเอากลับบ้านก็ได้ ขอบคุณนะคะ ถ้าอย่างนั้นเชิญทานตามสบายเลยนะ เออ คุณพอจะรู้จากชื่อขนมพวกนี้ไหมคะ ฉันไม่รู้จักหรอกค่ะ แต่เพื่อนฉันเจ้าของร้านนะคะ นู่นเขารู้จัก ถ้ารบกวนเวลาเขาสักนิดได้ไหม พอดีเบียร์อยากรู้จักจริงๆ คุณมีปัญหาอะไรเหรอคะ เสียงหนึ่งดังขึ้น ทำให้คนทั้งคู่หันไปมองเจ้าของเสียงพร้อมกัน ขนมหวานนั่นเอง เธอเดินเข้ามาด้วยสีหน้าที่เรียบ ไม่ได้มีรอยยิ้มใดๆ ต่างจากลูกค้าคนอื่น ขอโทษด้วยค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แค่อยากรู้ชื่อขนมหวานก็เท่านั้นเอง ทำไมต้องทำหน้าโหดอย่างนี้ด้วยเนี่ยยายหวาน ปีใหม่กระซิบ ต้องเจอแบบนี้แหละ ฉันจัดการเองน่ะ ขนมหวานบอกเพื่อน ปีใหม่ยืนทำหน้างง เมื่อเห็นเพื่อนทำสีหน้าเคร่งขรึม อยากรู้อะไรเหรอคะ หรือคุณมีจุดประสงค์อย่างอื่น เธอหมายถึงอะไรล่ะ ถ้าหมายถึงฉันจะขโมยสูตร หรือขายขนมจีบเจ้าของร้านคงไม่ใช่หรอกนะ ฟองเบียร์พูดจบจ้องใบหน้าสวยที่มองเขาเช่นกัน ขนมหวานได้ฟัง หน้าของเธอเริ่มชา นึกโมโหที่เขาพูดออกมาได้ตรงกับตามใจที่เธอคิด เธอจะไปรู้ได้อย่างไรในเมื่อปกติ คนที่สนใจขนมและเครื่องดื่มของเธอเป็นพิเศษ ส่วนใหญ่มาชอบเธอ และมาในรูปแบบต่างๆ พอมาถึงตอนนี้ เธอแทบจะพาร่างตัวเองออกไปจากใบหน้าที่จ้องเธออยู่ ขนมหวานรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายรู้ความคิดของเธออีก ฉันก็แค่พูดไปอย่างนั้นล่ะค่ะ เข้าใจค่ะว่าคุณสวยแล้วก็น่ารัก ดูมีเสน่ห์มีแต่คนชมในเน็ตน่ะ คุณแม่ก็ดูชื่นชอบคุณมากเลยนะ ขนาดออกปากชมไม่หยุด แต่นี่ฉันมาทานขนมไม่ได้มาทำอย่างอื่น และฉันก็ไม่ได้สนใจเจ้าของร้านด้วย ตกลงคุณจะแนะนำขนมพวกนี้ให้ฉันรู้จักได้หรือยัง คนบ้าเอ้ย จะพูดตรงอะไรแบบนี้เล่า ถนอมน้ำใจก็ไม่มี ขนมหวานพูดออกมาเบาๆ แนะนำสิ ฉันรอฟังอยู่นะยายหวาน ฉันก็อยากรู้ ไม่รู้จักขนมพวกนี้เลยน่ะ ขนมหวานถอนหายใจใหญ่ครั้งหนึ่ง เพื่อให้เลิกคิดถึงคำพูดของคนปากร้ายตรงหน้า ก่อนจะแนะนำชื่อขนมหวานด้วยสีหน้าไม่เต็มใจนัก อันนี้ขนมเรไรค่ะ เป็นขนมที่ให้ความหอมของน้ำกะทิ และเรายังโรยน้ำดอกมะลิเพื่อให้หอมชื่นใจด้วย ส่วนตัวนี้ก็เป็นขนมไทย แต่ก็ประยุกต์ลงมาหน่อยนะคะ ไม่ใช่ขนมโบราณ เรียกว่าขนมอินทนิล สีเขียวเราผสมกับใบเตย มีความหอม แล้วก็โรยด้วยมะพร้าวอ่อน ลงไปนิดนึงค่ะ ส่วนนี้ก็ขนมพระพายค่ะ ทำจากถั่วกวน ใส่สีธรรมชาติ อัญชัน ใบเตย กระเจี๊ยบ ทำให้สีสันดูน่าทาน เวลาทานก็จะมีกะทิด้านบนอยู่นะคะ แล้ว แล้วอันนี้ล่ะคุณ ฟองเบียร์รีบถามเมื่อเห็นอีกฝ่ายหยุดพูด เขามองใบหน้าของคนที่กำลังอธิบาย ต่างจากเมื่อกี้ที่ดูบึ้งตึง ดูเธอมีความสุขกับการพูดถึงขนมตรงหน้า นั่นขนมกระเช้าสีดาค่ะ ขนมจ่ามงกุฎ ขนมดอกอัญชัน ขนมบุหลันด้านเมฆ ขนมหยกมณี ขนมหันตรา ขนมเสน่ห์จันทร์ ขนมกลีบลำดวน สุดท้ายคุณน่าจะรู้จักนะคะ นี่คือขนมชั้น คราวนี้คุณสงสัยอะไรอีกไหมคะ คุณกำลังฟังฉันหรือเปล่าคะเนี่ย เออ ฟัง ฟังสิ ก็โอเคอะ ชื่อเพราะทั้งนั้นเลย คุณทำขนมหวานพวกนี้เองเหรอ เปล่าค่ะ คุณแม่กับคุณยายฉันทำ แต่ฉันเคยทานขนมที่นี่ชนิดหนึ่งที่มีสีม่วง สีขาว มีจีบคล้ายดอกกุหลาบน่ะ ทำจากแป้ง ด้านในเป็นไส้หมู เขาเรียกขนมอะไรเหรอ น่าจะเป็นขนมช่อม่วงค่ะ เออ จริงด้วย คุณแม่บอกฉันด้วยน่ะ แต่ฉันลืมไปแล้ว คนบ้า ถามอยู่ได้ ฉันจะหมดความอดทนแล้วนะเนี่ย ขนมหวานบ่นในใจ ฉันไม่รบกวนคุณละ คุณขนมหวาน เชิญคุณตามสบายนะ ฟองเบียร์ยิ้มให้กวนๆ เมื่อเห็นท่าทางของอีกคน ขนมหวานเมื่อได้ฟังก็เดินออกไปทันที โดยไม่ได้ร่ำลา โดยมีปีใหม่เดินตามไปที่เคาน์เตอร์ ตอนนี้เธอรู้สึกโมโหไม่น้อย พอเหลือบตาไปมองก็ยังเห็นอีกฝ่ายจ้องเธออยู่ เธอจึงรีบหลบตากลับมา โอ้ยฉันจะเป็นบ้าแล้วยายใหม่กับลูกค้าคนนี้ เขามีความแค้นอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย ขนมหวานบ่น ฉันก็ไม่รู้ เห็นเขาจะแค้นอะไรเธอ เขาก็แค่ชอบขนมไม่ดีหรือไง เธอไม่เห็นสายตาคำพูดเขาหรือไง นั่นไง เขาก็แค่ขัดใจเธอ เธอก็ไม่พอใจแล้วไหม นี่เธอเป็นเพื่อนฉันหรือว่าคนนั้นกันแน่ ฉันนะเพื่อนเธอ แต่ฉันน่ะพูดนะพูดหรือไม่จริง ก็ใครจะไปรู้ล่ะ เห็นแบบนี้ตลอด ฉันก็คิดว่า เธอก็คิดว่าเขาจะมาจีบเธอสิ หรือไม่ก็มาหลอกถามสูตรขนมใช่ไหม ใช่นะสิ ใครจะไปรู้ล่ะ แต่เธอดูเขาสิ พูดตรงไปไหนล่ะ ตรงไปไหมพูดแบบนั้นน่ะ แต่ฉันว่าเขาน่ารักดีนะ เหมือน เหมือนตอนอธิบายเขามองเธอเหมือน เหมือนนักเรียนกำลังตั้งใจฟังครู ละมุนมากเลยล่ะ เธอนี่ก็เป็นคุณครูจริงๆเลย อะไรก็ครูของนักเรียนทั้งนั้นเลย ถ้าอย่างนั้น ฉันเปลี่ยนให้เอามะ ถ้าเธอไม่อยากได้แบบครูกับนักเรียน เปลี่ยนอะไรของเธอ ก็ฉัน ฉันว่าเธอมองสายตาละมุนมาก เหมือนอยากจะกลืนเธอไปทั้งตัวน่ะ โอ้ยยายใหม่ ฉันปวดหัว แค่คนนั้นพอไหม ยังมาปวดหัวเธออีก ฟังนิยายมากไปป่ะเนี่ย อ้าวยายหวานไปไหนเนี่ย ที่ฉันพูดน่ะจริงนะเนี่ย เธอไม่เห็นหรือไง อ้าว ไปซะละ ขนมหวาน เธอเดินไปด้านหลังของบ้าน